สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภสวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวพฤษภเกิดตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ เพราะว่าหมออธิษฐานจิตไปให้ดูทั้งลัคนาและราศี แต่หมอยืนหนึ่งก็คือราศีเป็นหลักนะคะ แต่ลัคนานะคะ บางคนบอกว่าผูกดวงแล้วอยู่ลัคนาราศีพฤษภนะคะ แล้วมันตรงกับคุณ คุณก็ดูได้นะคะอ่า ถ้าหมอบอกว่าปีหน้านะคะ เป็นปีทองของคุณเป็นปีที่ดี แต่ถ้าบางคนปีหน้าไม่ดี อันนี้เป็นเป็นเป็นไพ่ของไพ่รวมนะคะ มันไม่ได้เจาะจงของคนใดเป็นพิเศษ บางคนอาจจะดี บางคนดีมากดีน้อยต่างกัน มันอยู่ที่นะคะ คุณไปตรวจดวงคุณดาวคุณนะคะ โหราศาสตร์ ว่ามีดาวบางดวงไหมที่เป็นอริกับคุณ มีดาวจรที่ไม่ดี มันก็จะดีไม่สุดนั่นเองนะคะ หมอจะดูความรักเป็นหลักเต็มๆนะคะ ส่วน การเงินสุขภาพหรืออะไรที่มัน มันขึ้นมาหมอก็จะอ่านเพิ่มให้นะคะ ชาวพฤษภ นะคะ แล้วก็การอ่านไพ่เป็น vice versa คือการอ่านสลับกันก็ได้นะคะ สลับกันแปลว่าถ้าคุณนะคะ ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้ก็จะเป็นคนรักคุณ คนที่คุณมีปัญหา คนที่คุณคบนะคะ ที่เขามีนิสัยพฤติกรรมและการกระทำแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ ชาวพฤษภคุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกนะคะ The Chariot นี่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎหรือคนไกลคนต่างชาติก็ได้นะคะ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน The Star ชาวกุมลัคนากุม ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะหมอว่าไม่ต้อง fix นะคะ โอเค ชาว อ่าพฤษภปีหน้าเป็นปีทองของคุณเลยค่ะ The Sun นะคะ ไพ่ Major ขึ้นมาเยอะมากนะคะ Major ก็คือไพ่ใหญ่ๆนะคะ The Sun The Empress นะคะ The Lover นะคะ The World นะคะ แล้วก็ The Star นะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ดีมากดีน้อยลดหลั่นกันนะคะ แล้วไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว แต่ยิ่งตกตำแหน่งของคุณนะคะ ยากมากที่จะตกตำแหน่งของคุณ แต่ทีนี้ตกตำแหน่งของคุณนะคะ The Sun นะคะ เป็นความสดใส เป็นความดีงามทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ที่จะมาส่องสว่างในชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ อ่า แล้วก็ The Sun นี้ก็หมายถึงองค์พระพิฆเนศด้วยนะคะ หมอว่า คุณไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ ให้ท่านนะคะนำทางเป็นแสงสว่างให้เรามีโอกาสในด้านการเงินการงานความรักให้เรามีสติปัญญานะคะ นะคะ แล้วนะคะ ใครที่รับราชการคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนก็ได้นะคะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแล้วกันนะคะ แล้วถ้าใครทำงานนะคะ หรือ อาชีพนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ มีธุรกิจเป็นครอบครัวเกี่ยวกับการขายเครื่องดื่มอาหารนะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ ถามว่าไปได้ไหมสามเหรียญมันก็จะไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะสามเหรียญมีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ ขายง่ายขายคล่องนั่นเองนะคะ ถ้าใครมีอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ทุกอย่างคือการขนส่งการเดินทางได้หมดนะคะ หรือการซ่อมรถซ่อมอะไรนะคะ ถามว่าไปได้ดีไหมคุณก็ไปได้ดีนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมนะคะ ที่คุณทำหมอต้องบอกว่ามันก็มีบ้างที่นะคะ ที่คุณจะต้องเหนื่อยต้องต่อสู้ แต่ต่อสู้แล้วชนะไม่ชนะ ถ้าใครนะคะทำงานแล้วนะคะ ดูแลหมายถึงว่าพยายามแล้วนะคะ แข่งขันแล้วแต่ก็ยังโดนกันโดนแกล้งหรืออะไรนะคะ หมออยากแนะนำนะคะ ไปไหว้พ่อตากสินนะคะเดี๋ยวแชร์เรื่องนี้พ่อตากสินก็ได้หรือพระนเรศวรก็ได้นะคะนะคะ ลองดูนะคะ อืมนะคะ The Sun The World นะคะ แล้วก็พระจันทร์นะคะ มีทั้งพระอาทิตย์นะคะ โลกนะคะ ดวงจันทร์อยู่กับชาวราศีพฤษภหมดเลย ชาวพฤษภคะปีนี้หมอพูดถึงคนโสดก่อนนะคะ หมอจะพูดรวมๆคนโสดนะคะ เป็นปีที่เป็นปีทองของคุณแล้วค่ะ คุณจะได้พบเจอใครที่อ่ะถ้าใครอยู่ในแวดวงดารานักร้อง คุณจะมีชื่อเสียงนะคะ ดังเป็นพลุแตกเลยค่ะ เพราะ The Star ขึ้นมากับ The Sun นะคะ ดังเป็นเป็นพลุแตกเลยค่ะ มีชื่อเสียงให้คุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะทำผลงานให้มันโดดเด่นเข้าไว้นะคะ หรือถ้าคนนะคะ คุณมีแฟนคุณจะเจอคนดารานักร้อง หรือเขาอาจจะเป็นดาวโดดเด่นในมหาลัยก็ได้นะคะ หรือในวงการที่เขาอาจจะมีงานที่ดีทำหรือเป็นคนสวยคนหล่อมีอะไรที่โดดเด่นในวงสังคมของเขานะคะ คุณจะได้พบเจอ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะได้ The Empress พร้อมที่จะให้ความรักกับคุณ และคุณพร้อมนะคะ คือเอาง่ายๆ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ดีที่สุดแล้วค่ะ โปรไฟล์ดี ฐานะการเงินดี ดูแลคุณดีนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เช่นกัน คุณมีโอกาสที่จะได้เจอผู้ชายพร้อมที่จะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ข้ามน้ำข้ามทะเล บางคนได้เจอต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างอายุก็มีนะคะ ข้ามโลกข้ามจักรวาลเลยก็ได้นะคะอ่าที่เพื่อที่จะมาเจอกันเพื่อที่จะมาเป็นคู่กัลยาณมิตรนะคะ ถ้าใครคบกันมานานนะคะ มีโอกาสนะคะ เพราะว่าสองถ้วยนะคะสิบถ้วย The World พวกนี้นะคะ The Sun มีโอกาสแต่งงานกันนะคะ หรือบางคนเข้าใจกันนะคะ มีที่อยู่ห่างไกลกัน มีโอกาสที่จะได้นะคะ The World ก็คือได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ ย้ายห้องย้ายอะไรมาอยู่ด้วยกัน ภูมิลำเนาเดียวกันนะคะ อืม แต่ถ้าใครที่แต่งงานมานานแล้ว หรืออยู่เป็นครอบครัวนานแล้ว คุณหวังที่จะมีน้องนะคะ The Sun นะคะ แล้วก็ The Empress สองถ้วยคุณมีโอกาสมีลูกนะคะ แต่ถ้าใครไม่พร้อมคุณป้องกันนะคะ แต่ถ้าคุณมีความหวังความฝัน หรืออะไรสักอย่างที่คุณ <coughs> หวังมานานนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะมีลูกมาเติมเต็มให้ครอบครัวสมบูรณ์ ถ้าเต็มสิบนะคะหมอขอให้เก้าก่อนนะคะเพราะว่าหมอยังไม่ clarify นะคะว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ โอเคหมอจะขอ clarify นะคะไพ่ของคุณดีมากเลยชาวพฤษภ นะคะชาวกรกฎก็ได้ The Sun นะคะ อ่าแต่คุณไพ่ดีมากค่ะ ขอที่ผ่านมานะคะเป็นยังไงบ้างความรักของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ The Chariot ขอหนึ่งใบให้ Chariot ชาวพฤษภ clarify Queen ถือเหรียญนะคะ ที่ผ่านมาหมอว่าคุณนิ่งมากขึ้นนะคะคุณมองเหรียญที่มีค่านี้คุณรักนะคะ แต่ว่าคุณจะนิ่งขึ้นคุณจะสนใจเรื่องเงินเรื่องงานคุณจะอยู่ในพื้นที่ตัวเองคุณจะเห็นคุณเห็นค่าของตัวเองมากขึ้นคุณจะรักตัวเองมากขึ้นนะคะ โลกทั้งใบนี้นะคะคุณบอกว่า ตอนนี้จะเป็นของคุณนะคะคุณจะไม่เป็นโลกทั้งใบให้ใครจะไม่เป็นตัวเลือกของใครนะคะถ้าใครตกสถานการณ์ The Lover นะคะ เป็นรักทางเลือก โอเคถ้าใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวคนมีเจ้าของนะคะหมอบอกเลยนะ ถ้าถ้าคุณเป็นรักสามเศร้าของเขาบอกเลยว่าเขามีเจ้าของแล้วนะคะเขาจะเลือกครอบครัวหมอพูดอย่างนี้นะคะ อืมเขาจะยืนหนึ่งนะคะของ The Empress นะคะสิบถ้วยสองถ้วยนะคะสี่ไม้เท้า แต่ถ้าคุณมีรักที่ ไปยุ่งเกี่ยวคนมีเจ้าของอีกแล้วค่ะหมอว่าคุณจะนิ่งมากขึ้นนะคะคุณจะไม่ทำอะไรไม่จัดแจงอะไรเพราะคุณทำมาเยอะแล้วคุณจะรักตัวเองนะคะ อ่า ไพ่กระโดดออกมาสามไม้เท้าเดี๋ยวขอดูนะคะขอ clarify King ถือถ้วยนะคะ King ถือถ้วยได้ King ถือไม้เท้านะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อ่าที่ผ่านมาคุณ action มาเยอะแล้วคุณอาจจะเหนื่อยนะคะถ้าไม่ action ด้วยการกระทำก็คือความรู้สึกนะคะคุณกระตือรือร้น ที่จะมีเขาที่จะมีเขาไว้นะคะแต่ตอนนี้หมอว่าคุณจะเริ่มนิ่งนะคะเริ่มมามองตัวเองเริ่มมามองภาพความเป็นจริงนะคะขอหนึ่งใบให้ The Lover นะคะตกตำแหน่งของปัญหา ปัญหานะคะคุณพยายามนะคะประคับประคองความสัมพันธ์ไว้นะคะ อ่าที่ผ่านมานะคะ คุณที่พยายาม พยายามมาเยอะแล้วนะคะหรือความรักนี้มันมีสองคนให้เลือกสองทางเลือกหรือคุณเป็นตัวเลือกของใครสักคนหนึ่งขอ clarify สองเหรียญนะคะ อ่า แปดไม้เท้านะคะมันมีการสื่อสารมันมีการพูดคุยกันนะคะมีการตกลงอะไรบางอย่างนะคะ ขอหนึ่งใบให้สองถ้วยนะคะ การแก้ไขปัญหานะคะบางคนจริงด้วยค่ะถ้านิ่งถ้าเงียบไปนะคะคุณจะได้กลับมาคุยกันนะคะมาปรับความเข้าใจกัน ขอหนึ่งใบนะคะ เก้าดาบเก้าดาบร่วงออกมานะคะ คุณมีความกลัวความวิตกกังวลนะคะในความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้คุณเริ่มที่จะหมอบอกแล้วค่ะคุณเริ่มที่จะเป็นตัวคุณมากขึ้นนะคะคุณจะเริ่มเป็นชาวพฤษภนะคะคุณจะเก็บความรู้สึกนะคะ ไม่ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นคุณจะนิ่งๆของคุณนะคะ และเก้าเหรียญจริงด้วยค่ะ คุณจะรักตัวเองมากขึ้น คุณจะเห็นคุณเห็นค่า คุณจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษมากกว่า คุณจะให้ความสำคัญ ทั้งฉันสวย ฉันหล่อ ฉันไม่จำเป็นต้องง้อใคร ฉันจะนิ่งนะคะ ฉันรักนะคะ แต่ฉันจะไม่แสดงความรู้สึกให้ใครรับรู้ว่าฉันเจ็บปวด ฉันเสียความรู้สึก อะไรประมาณนะ คุณหวังนะคะ ที่ผ่านมาหวังอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น กลับไปกลับมาก็แล้วนะคะ แต่มันก็ยังได้แค่นั้นที่ผ่านมานะคะ ทีนี้หมอขอดูไพ่ ความคิดบ้างนะคะ ความคิดของเขานะคะ เขาอยากกลับมานะคะเนี่ยห้าถ้วย มีคนที่รู้สึกเสียใจ ทำถ้วยที่ล้ม อะไรอาวรณ์ในความรัก ความคิดของคนรักชาวพฤษภหมอขออ่านนะคะ คนรักชาวพฤษภนะคะ คิดยังไง รู้สึกยังไงกับชาวพฤษภนะคะ ไพ่ใบแรกหกไม้เท้า ไพ่วิกตอรี่นะคะ สองเหรียญ อ่า สองไม้เท้า ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ อ่า ไพ่ Chariot นะคะ ห้าถ้วย นะคะ หมอเขาอ่านนะคะ อ่า หมอเขาอ่านก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเปิดเพิ่มนะคะ คนรักชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นไปได้ทั้งคนที่คุณคุย คนโสด คนที่เพิ่งรู้จักนะคะ ได้หมดนะคะ และแม้แต่คนรักที่อยู่กันมานาน หรือคนที่มีปัญหานะคะ ได้หมด หมอจะอ่านรวมนะคะ แต่หมอจะอ่านแยกให้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาในความรัก คนที่มีคู่ คนที่คบกันนาน แต่งงานไม่แต่งก็ได้นะคะ หมอว่าทำไมคนบางคนอยู่ห่างไกลกันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ หรือเขารอโอกาส รอจังหวะ เพราะชาวราศีพฤษภนิ่งไปเงียบไปหรือเปล่าคะ หกไม้เท้านะคะ ที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้าคุณทำมาดีแล้วทำมาเยอะแล้ว ตอนนี้ล่ะค่ะ เขาจะเห็นคุณเห็นค่าของคุณนะคะ เขาอยากรอคอยนะคะ ที่หมอว่าเขารู้สึกเสียใจนะคะ ในสิ่งที่เขาทำนะคะ ชาวพฤษภคนรักของคุณ เนี่ยเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ อยากส่งข่าวสาร อยากเดินทางมาหา อยาก นะคะ อยากที่จะมาเจอนะคะ อยากเดินทางมาเจอ หรืออยากปรับความเข้าใจนะคะ หมอขอให้เพิ่มนะคะ เขาเสียใจเรื่องอะไรคะ The Hangman นะคะ The Tower ที่ผ่านมาหมอว่าน่าจะ ทำให้ชาวราศีพฤษภนะคะ สะเทือนใจเสียใจนะคะ หรือทะเลาะกันไปนะคะ แต่หมอว่าเขายังทิ้งชาวราศีพฤษภไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็น The Hangman นะคะ หรือชาวพิจิก อ่า หรือชาวราศีพฤษภนิ่งไปเงียบไปนะคะ คิดได้แต่ไม่ทำนิ่งเงียบนะคะ หมอว่าแล้วเขานะคะ เขาก็เหมือนกันนะคะ หมอว่าเขาหลุดจากชาวพฤษภไม่ได้นะคะ The Hangman แปลว่าไม่หลุดนะคะ ยังคิดถึงนะคะ แล้วก็รู้สึกเสียใจในบางอย่างที่ ทะเลาะกันไป หมอว่าเขาอยากได้ชาวพฤษภกลับคืนมานะคะ ขอไพ่เพิ่มนะคะ สามถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของความรู้สึกที่เขาคิดว่าเขาเคยมีความสุขยังไงกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ คุณไปสลับกันเอาเองนะคะ ว่าใครทำหรือใครโดนกระทำนะคะ ภาพความรักยังเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าพอดีว่ามีคนมาแทรกนะคะ เป็นเนี้ย The Lover สามถ้วยก็เช่นกันนะคะ อืมทำให้ความรักมันแตกมันพังไปก็ได้ แต่ถามว่าเขาคิดยังไงเขาเสียใจนะคะ อยากกลับมานะคะ ยังรอคอยชาวพฤษภอยู่นะคะ อ่า หกถ้วยจริงด้วยนะคะ แล้วก็คิงถือถ้วย หมอว่าค่ะ เขายังรักชาวพฤษภนะคะ เขาอยากกลับมา เขายังทิ้งนะคะ คือเอาง่ายๆค่ะ ยังถอยไม่ได้ เดินหน้าก็ไม่ได้ ทำให้เขาติดอยู่กับชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะ คิดถึงความหลัง คิดถึงครั้งเก่าๆที่มีความสุขกันนะคะ เขาอยากมาเจอชาวพฤษภนะคะ หมอว่ามีคนมาให้เขาเลือกเยอะนะคะ แต่เขาไม่เอาใครนะคะ หมอว่าเขายังยืนหนึ่งนะคะ ยังถือชาวพฤษภไว้นะคะ อ่า ขอเพิ่มเพิ่มนะคะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับชาวพฤษภนะคะ แล้วหกเหรียญขึ้นมา หมอว่าที่ผ่านมานะคะ มีความรักที่ไม่เท่าเทียม มีคนที่ให้มากกว่าได้รับนะคะ อาจจะเป็นชาวพฤษภก็ได้ที่เป็นคนให้มากกว่านะคะ ตอนนี้เขารู้แล้วละว่านะคะ เขารักชาวพฤษภแค่ไหนนะคะ เขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวก็ได้นะคะ เมื่อก่อนที่เคยทิ้งเคยห่างเคยทะเลาะกันไป หรือเคยทำให้ชาวพฤษภเสียใจ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่หมอเห็นนะคะ ที่เห็นเน้นๆนะคะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมานะคะ ที่อยากกลับมานะคะ อ่าไพ่พระ ไพ่พระกระโดดออกมา แล้วก็มีสิบถ้วยนะคะ ไพ่ The Death ด้วยนะคะ อ่าฮะ โอเค อันนี้แพลบๆมาสามใบเลยนะคะ หมอบอกว่าเขาน่าจะคิดได้ค่ะ อยากร้องขอโอกาสนะคะ เขารู้สึกว่าผิดนะคะ หมอจะพูดอย่างนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาผิด เขาทำอะไรผิดพลาดนะคะ ในความหลังที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหกสามก็ดี เขาอาจจะคิดว่าชาวตัวเขานะคะ จบกับชาวพฤษภกระทันหันก็ได้ที่ผ่านมานะคะ แต่หมอว่าเขายังมีชาวพฤษภไว้นะคะ เพราะชาวพฤษภเป็นอะไรที่ดีๆที่เขายังเก็บไว้นะคะ ยังนึกถึงสิ่งเก่าๆ เคยมีความสุขด้วยกัน บางคนเป็นครอบครัวแล้วนะคะ ฝนคืออุปสรรคคือปัญหาที่ผ่านพ้นเข้ามานะคะ เขาเอาง่ายๆคือจบแล้วอยากมาเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่าชาวพฤษภนะคะ จะคิดให้อภัยเขาไหมนะคะ อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่า ขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ อ่า The Emperor ไพ่ใต้สำรับนะคะ Justice นะคะ อ่าเขาตัดสินใจนะคะด้วยเหตุด้วยผลคิดมาด้วยเหตุด้วยผลแล้วนะคะว่าถ้าคุณเคยทะเลาะกันด้วยการขาดเหตุผลด้วยการทะเลาะกันแล้วเลิกกันไปด้วยอารมณ์ เขาอยากกลับเข้ามานะคะเพื่อเหตุผลว่าเขาเลือกนะคะเขาเลือกครอบครัวนะคะหมอบอกเลยถ้าใครไป ไปเป็นกิ๊กกับชาวพฤษภนะคะหรือมีมือที่สามหมอว่าคนรักชาวพฤษภเขาจะเลือกชาวพฤษภเพราะว่าเขาเห็นคุณเป็นหนึ่งเดียวค่ะยืนหนึ่งในใจเขาไพ่คู่กันนะคะ The Emperor กับ The Empress นะคะพระราชีก็คู่กับพระราชาไม่มีใครอีกแล้วนะคะในอาจจะโลกใบนี้ก็ได้นะคะตอนนี้ที่เขาคิดนะคะ ที่เขานะคะจะรักใครได้เท่าคุณที่จะดูแลเขาได้เท่าชาวราศีพฤษภอีกแล้วนะคะไพ่ผาอยากร้องขอโอกาสอยากกลับมาเป็นครอบครัวอยากกลับมามั่นคงกับชาวพฤษภ นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าความรักที่ผ่านมาไม่เท่าเทียมตอนนี้เขาจะทำมาแล้วทำให้มันดีขึ้นนะคะ อ่าเขาจะมีเหตุผลมากขึ้นนะคะหรือเขาจะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลจะมีข้อตกลงที่ดีขึ้นนะคะหมอว่าแบบนี้นะคะ โอเค หมอขอเก็บไพ่นะคะทีนี้หมอจะดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะอันนี้ความรู้สึกเขาที่มีต่อชาวราศีพฤษภไปแล้ว ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้าง ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์คนรักชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะกับชาวพฤษภ และชาวโสดชาวสองทั้งหลายนะคะ อ่า สิบถ้วยนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ The Hermit นะคะ The Star หกมันหกดาบนะคะ ฮึบ แปดไม้เท้า Queen ถือเหรียญ สิบไม้เท้า แปดเหรียญ อ่าสองเหรียญ หนึ่งถ้วย ไนท์ถือถ้วย โอเคเดี๋ยวหมอยืดไปนิดนึงนะคะ อ่า นะคะ หมอวางไว้นี่นี่ก็ได้นะคะ โอเค อุ้ย หมอขอเลื่อนนี้นิดนึงนะคะเพราะไม่เห็นไพ่ข้างล่างเนี่ยค่ะ โอเค นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไง นะคะ คิงถือถ้วย หกถ้วย ไพ่ใต้สำรับเป็นหกเหรียญ โอเคหมอจะอ่านอย่างนี้นะคะหมอจะอ่านสำหรับคนโสดก่อนนะคะคนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตั้งแต่ปีหกสาม นะคะ หมอว่าคุณจะมีความรักที่สม่ำเสมอบางคนที่นิ่งเงียบไปห่างไปเมื่อปีหกสามเขาจะกลับเข้ามาพูดมาคุยกับคุณนะคะ เขาจะกลับมาคราวนี้จะหมายถึงว่าสม่ำเสมอนะคะ เพราะเขาคิดว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณก็ได้ค่ะ เขายังคิดถึงคุณนะคะ เขาเขาว่าหมอว่าเขาน่าจะคิดได้ไม่รู้ว่าสายหรือเปล่านะคะ <laughs> อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มายื่นถ้วยแห่งความรัก ให้คุณนะคะ มาขอโอกาสมาขอคืนดี เขายังอยากมีชาวราศีพฤษภไว้นะคะ เพราะชาวราศีพฤษภเป็น The Sun เป็นคนที่ความสุข เป็นคนที่มีความหวัง มีกำลังใจ มีอนาคตนะคะ ร่วมกับเขาที่ที่จะกลับเข้ามานะคะ หมอเห็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมามาแรงนะคะ กรกฎมีนพิจิกราศีกุมราศี กันด้วยนะคะ ที่เห็นเห็นคนโสดนะคะ แต่ถ้าโสดจริงๆนะคะ ที่ที่ไม่มีใครแน่นอนละค่ะ คุณจะมานะคะ พร้อมกับความโดดเด่น อาจจะอายุต่างกันนะคะ อายุน้อยกว่าคุณหรืออายุมากกว่าคุณนะคะ เขาจะมายื่นถ้วยแห่งความรักให้คุณนะคะ หมอว่านะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่า คำว่าคนรักเก่าไม่ได้แปลว่าคนที่เคยจบกันไปก็ได้นะคะ เพื่อนสมัยเรียนนะคะ เพื่อนที่เคยห่างกันไป หรือคนเคยคบเคยอะไรแล้วห่างไปมีโอกาสนะคะ หรือแม้แต่คนที่ห่างออกไปก็มีโอกาสเช่นกันนะคะ ส่วนความรักนะคะของคนที่มีคู่แน่นอนเลยค่ะ ชาวพฤษภนะคะ หมอเน้นๆเลยนะคะ ไพ่ของคุณออกมาเหมือนกับไพ่พื้นดวงเลยค่ะ แล้วก็เหมือนความคิดเลยค่ะ หกถ้วย สิบถ้วย The Sun หนึ่งถ้วย ไนท์ถือถ้วยนะคะ นะคะ ที่เด่นๆนะคะ หมอเห็นเป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำมาเด่นมากนะคะ ธาตุฟ้า ธาตุไฟ มีชาวราศีกัน แล้วก็ชาวราศีกุมนะคะ คราวนี้นะคะ เขารู้แล้วว่า เขารักชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ สิ่งใดที่เคยทำให้ชาวราศีพฤษภเจ็บปวดเสียใจ เคยทิ้งเคยห่างไปนะคะ หรือเคยไปหลงผู้ใดมา <laughs> หมอว่านะคะ เขาเสียใจนะคะ เขาอยากกลับเข้ามานะคะ มาง้อขอคืนดีขอโอกาสนะคะ เขารักชาวราศีพฤษภนะคะ มาก็อยากประคับประคองในความสัมพันธ์นะคะ จะมาสม่ำเสมอนะคะ กับคุณ ถึงแม้จะมันมีความผูกพันกันนะคะ เห็นไหมสิบไม้เท้า ถึงแม้จะ ลำบาก ถึงแม้จะเหนื่อย แต่ก็ยังอยากที่จะลงเรือลำเดียวกับคุณนะคะ เพราะว่ามันมีความผูกพันอยู่กันมานาน สร้างเนื้อสร้างตัว คบกันมานาน ไม่มีใครนะคะ ที่จะเป็นโซเมทนะคะ ที่คิดอะไรคล้ายๆกัน มีจิตวิญญาณ มีความรู้สึก บางอย่างนะคะ ที่เหมือนกับชาวราศีพฤษภอีกแล้วนะคะ หมอว่าจะได้กลับคืนมานะคะ จะมาสมหวังกลับมาคราวนี้ดีนะคะ หมอว่านะ ได้แต่งงานกันหรือไม่ได้มั่นหมายหรือไม่ก็ได้ย้ายมาอยู่รวมกัน เมื่อก่อนเคยคาราคาซังห่างบ้างทะเลาะบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่คราวนี้นะคะ คุณจะได้รับความรักจากเขานะคะ จะมีการประคับประคองการเกิดขึ้นถ้าอะไรที่ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรือเหนื่อยอะไรมานะคะ คุณจะต่อสู้ฟันฝ่าไปด้วยกัน เพราะยังไงเราก็คือรักแท้นะคะ เหนือกาลเวลาเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งโลกนะคะ พระอาทิตย์ พระจันทร์นะคะ อยู่กับชาวราศีพฤษภหมดเลยนะคะ ดึงทุกอย่างมารวมตัวกันกับชาวพฤษภ สิ่งดีงามทั้งหลายจะเกิดกับคุณนะคะ เนี่ย นะคะ รักแท้นะคะ ถ้าใครที่ใช่นะคะ กลับมาคราวนี้เขาจะมั่นคงกับคุณมากค่ะชาวพฤษภ โอเค ไพ่ของคุณดีนะคะ ทีนี้หมอขอไพ่โชคลาภบ้าง นะคะ ขอดูโชคลาภนะคะ ขอดูไพ่โชคลาภชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ขอดูไพ่โชคลาภชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ สามไม้เท้า สิบเหรียญ เด็กถือเหรียญ สองถ้วย Wheel of Fortune หกถ้วย หกเหรียญ อ่า นะคะ คำว่าโชคลาภไม่ได้แปลว่าลอตเตอรี่นะคะ หวยเสมอไปนะคะ หมอจะพูดอย่างนี้ คำว่าโชคลาภแปลว่าเราได้อยู่กับคนที่เรารัก เรา เราได้พบรักที่เข้าใจกัน เราได้มีการปรับตัวเข้าหากันทุกข์ยากลำบากนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาว เป็นครอบครัว ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านยากมาด้วยกัน เอื้ออาทรห่วงใยซึ่งกันและกัน หรือคนโสดคุณจะได้ โอ้ ดูดีค่ะ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตาจะนำพานะคะ เนื้อคู่นะคะ ข้ามภพข้ามชาติ ข้ามจักรวาลมาเจอคุณ อันนี้ก็เป็นโชคชะตาของคุณเช่นกันนะคะ โชคของคุณเช่นกัน การเงินก็จะดี การงานดี เป็นปีที่โดดเด่นเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ถ้าเต็มสิบนะคะ หมออยากให้ เก้าจุดเก้าเก้า อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ต้องดูด้วยนะคะว่าในเรือนชะตาคุณโหราศาสตร์นะคุณไปผูกดวงนู่นนี่นั่นแล้ว ว่าดาวในจรในเรือนคุณมันมีดาวอะไรดี ดาวอะไรบ้างไหมบางทีมันอาจจะดีไม่สุด อันนี้เป็นแค่แค่ภาพองค์รวมนะคะ ถ้าเป็นโชคลาภโดดเด่นคุณลองเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้นะคะ ชาวพฤษภปีหน้านะคะ เสี่ยงไว้ถ้าใครจะถูกนะคะ ซื้อใบเดียวก็ถูกนะคะ ถูกไหม ถ้าไม่ถูกซื้อเป็นสิบหาง ยี่สิบหางก็ไม่ถูก แต่หมอแนะนำนะคะ Wheel of Fortune The Sun พวกนี้คุณมีโชคมีลาภนะคะ ลองนะคะ หนึ่งนะคะ ใน Chariot นะคะ เป็นยานพาหนะ ยวดยานพาหนะ เป็นการเดินทางของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง The Emperor The Empress นี้พระราชาพระราชินีก็ได้นะคะ การเดินทางเกี่ยวกับท่านก็ลองดูนะคะ แค่หมอให้ลองดู วันเกิดนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะคะ หรือวันเกิดแม่นะคะ หรือรถใหม่ของคุณนะคะ หรือเลขที่บ้านเลขที่รถอ่ะอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ โดดเด่นมากค่ะ มีหก มีสิบ มีหนึ่งนะคะ เลขที่บ้านเลขที่รถ เลขยานพาหนะของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมีสามด้วยนะคะ คุณลองดูนะคะ หรือลองเสี่ยงลอตเตอรี่ติดไว้นะคะ ครั้งละงวด ครั้งละใบ สองใบก็ยังดีนะคะ อ่า ไพ่ของคุณออกมาดีมากเลยอะชาวพฤษภ ทีนี้หมอขอไพ่แนะนำนะคะ สุดท้ายละ สุดท้ายละไพ่จะแนะนำยังไงนะคะ สี่ไม้เท้า ไพ่ Judgment นะคะ อ่า สองไม้เท้า The Star ใบสุดท้าย The Sun ไพ่ใต้สำรับเป็น Knight ถือดาบนะคะ หมอจะแนะนำอย่างนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคะหมอขออวยพรไพ่อะไรที่ดีๆออกจากคุณนะคะไม่ว่าปีไหนปีอะไรที่คุณแย่มาขอเป็นปีหกสี่ขอให้พลังงานไพ่ดีๆพลังงานบวกนะคะถ้าใครไม่ดีก็พยายามนะคะ ดึงจักรวาลที่ดีนะคะแล้วอันนี้มันปีพีระมิดขึ้นมาหลายรอบนะคะถ้าใครแย่ๆคุณหาซื้อพีระมิดนะคะมาตั้งที่ทำงานที่บ้านคุณเพื่อปรับฮวงจุ้ยในบ้านคุณนะคะไพ่มันขึ้นมานะคะไหว้องค์พ่อพิฆเนศนะคะ ชาวราศีพฤษภคะขอให้คุณรับพลังงานดีๆนะคะในตัวไพ่ขึ้นมาขอให้คุณประสบความสุขนะคะความเจริญอย่าใช้อารมณ์และเหตุผลอย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะในการพูดในการต่อสู้ในการกระทำไม่ว่างานเงินความรักหรืออะไรก็ตามมันจะไม่เกิดประโยชน์นะคะขอให้คุณใช้ความนุ่มนวลอ่อนโยนนะคะ อ่า ในตัวนะคะ The Empress นะคะไพ่ใต้สำรับนี้ยังเป็น The Empress หมอจะบอกว่านะคะ สี่ไม้เท้า คนโสดมีโอกาสได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ถ้าใครคบกันนานๆมีโอกาสได้ย้ายไปอยู่ด้วยความเข้าใจหรือบางคนได้แต่งงานนะคะมีโอกาสนะคะ The Star เป็นความหวังเป็นพลังใจของคุณนะคะที่คุณจะก้าวต่อไป Judgment หมอบอกไว้แล้วนะคะ คู่รักอยู่เหนือกาลเวลาเหนือโลกนะคะเหนือจักรวาลนี้นะคะเขาจะส่งทอดมาให้คุณไม่รู้หมอจะพูดยังไงก็ไพ่มันขึ้นอย่างนี้ค่ะ The World The Sun นะคะ The Star Judgment นะคะ ไพ่แห่งการกระทำคุณทำดีคุณย่อมได้รับผลดีแน่นอนนะคะหากใครเป็นคู่คุณนะคะหากใครยังไม่เจอคู่แท้นะคะหมอว่าคุณจะได้เจอคู่แท้สามโลกสามจักรวาลนะคะจักรวาลนี้จะดึง ความรักนะคะที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณมาให้คุณนะคะ คุณจะมีความโดดเด่นนะคะคุณจะมีเสน่ห์นะคะอะไรที่มันทุกข์มันโศกนะคะคุณจะหมดเวรหมดกรรมนะคะคุณจะคิดได้คุณจะเรียนรู้สัจธรรมในชีวิตของคุณนะคะใครที่ใช่จะกลับเข้ามาแล้วจะดีด้วยนะคะ นะคะบางคนนะคะหมอพูดอย่างนี้ บางคนมีรักมีทุกข์ตลอดเหมือนเรารออะไรสักอย่างหนึ่งรอคนที่ใช่เมื่อไหร่จะมานะคะ เหมือนบางคนมีรักข้ามภพข้ามชาติมาแต่อดีตชาตินะคะหมอว่าปีหกสี่นี่แหละคุณจะเจอนะคะให้คุณมันว่าไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะและไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะคุณจะเจอรักแท้นะคะเหนือกาลเวลานะคะรักแท้ที่ข้ามกาลเวลาจากอดีตชาติมาให้คุณเจอนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคะ โอเคขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามและรับชมนะคะขอให้คุณประสบแต่ความสุขนะคะถ้าอะไรดีๆก็เก็บไว้นะคะถ้าดูดวงส่วนตัวใต้ลิงก์มี ไอ ดี ไลน์ค่าครูที่หมอทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ชอบก็ช่วยกด Subscribe นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ